สวัสดีครับผมเบต้านะครับผมอีกแล้วคลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยว่า 3 ความเชื่อผิดๆในวงการฟิตเนสที่อยู่มาเนิ่นนาน กินดึกอ้วนหรือกินหลัง6โมงอ้วนนะครับคิดง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆกินอาหารเข้าไปเนี่ยจากปากนะครับเข้าไปออกยันรูตูดคือใช้เวลาประมาณ 1 วันหรือ 2 วันนะครับขึ้นอยู่กับไฟเบอร์เพื่อนๆแล้วก็รูปแบบอาหารที่เพื่อนๆกิน ถ้าเพื่อนๆนะครับกินข้าวใช่ไหม5:59นะอ้วนไหมเขาบอกว่ากินหลัง6โมงอ้วนยังไม่อ้วนนะครับคิดอะไร pattern ง่ายๆอย่างนี้เลย ถ้าเพื่อนๆกินเข้าไปแล้วแล้วกลัวตอนดึกกระเพาะมันจะไม่ทำงานนะครับแบบมันตั้งป้ายว่าโอเคพักไปกินข้าวหรือพักเบรกนะไม่ทำงานแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับกระเพาะเราทำงานตลอดเวลากินตอนเวลาไหนถ้ารอบอาหารมันใกล้กันสมมุติเรากิน6โมง6โมงตอนเย็นนะแล้วก็เรามากินอีกวันนึงก็6โมงอีกวันนึงอันนี้มันก็จะใช้เวลาเห็นไหม24 ชั่วโมงแต่ถ้าเพื่อนๆกิน9โมง10โมง11โมงแล้วบอกว่าไม่อ้วนเพราะกูไม่กินตอนดึกก็กินตอนเที่ยงใส่ไปเลย5-6มื้อนะครับยังไงก็อ้วนนะครับสุดท้ายมันอยู่ที่รอบอาหารที่เรากินเข้าไปใน24 ชั่วโมงนั้นถ้าเพื่อนๆเค้กชิ้นหนึ่งเรากินทีเดียวหมดเลยร่างกายเราก็อาจจะเอาพลังงานที่เหลือของนั้นมาเป็นไขมันได้แต่เพื่อนๆแบ่งเป็นหลายๆชิ้นวันหนึ่งกินสักชิ้น2ชิ้นแล้วใช้ชีวิตประจำวันปกติถามว่าอ้วนไหมแคลที่เราใช้ประจำวันในการเผาผลาญหรือเดินมันก็คงเยอะกว่ากินให้ตายยังไงก็ไม่อ้วนก็อย่างที่ว่านะครับเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจอย่างที่2นั่นก็คือการทำซาวน่าหรือ steam room เพื่อลดน้ำหนักนะครับถามว่าเข้าไปแล้วเนี่ยลดไหมลดแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆเอาตาชั่งมาชั่งก่อนเข้าแล้วก็หลังเข้าแต่ที่ลดไปเนี่ยน้ำนะครับมันไหลออกเหมือนเราเข้าห้องน้ำนั่นแหละมาถ้าเรานะครับอยู่ในห้องซาวน่าเนี่ยแน่นอนนะครับ heart rate เราเพิ่มมากขึ้นนะครับร่างกายเราพยายามขับเหงื่อเพื่อให้มันอุณหภูมิมันเย็นลงถามว่าไอ้ heart rate ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันแคลอรี่เราลดลงไหมไปดูตามไหนจริงๆแล้วเนี่ยลดแทบจะแบบนับค่าไม่ได้เลยถ้าเพื่อนๆโฟกัสที่จะลดน้ำหนักโดยการเข้าแต่ steam room หรือซาวน่าเนี่ยน่าจะแตกนะครับผิวหน้าน่าจะกรอบเป็นข้าวเกรียบเหมือนผมนะครับผมก็ FC การเข้าซาวน่านะครับเข้าแม่งวัน 4-5 วันเลยนะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักเมื่อสมัยเพิ่งเล่น weight นะครับลดไหมลดนะครับลดแค่น้ำนะครับมาแล้วข้อสุดท้ายนะครับมือใหม่น่าจะเคยได้ยินแน่นอนนั่นก็คือการนำไขมันนะครับมาสร้างกล้ามนะครับคิดง่ายๆเลยว่าโอเควันนี้กูไม่ต้องกินอะไรแล้วครับเดี๋ยวไขมันที่กูมีอยู่ในร่างกายจะ generate นะครับกลายเป็นกล้ามเนื้อ <laughs> ง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะสร้างกล้ามนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะน้ำหนักแบบเปอร์เซ็นต์ fat เพิ่มไป 30% แล้วเป็นคนอ้วนแล้วการกินโปรตีนให้ถึงยังไงก็สำคัญนะครับแต่ในกรณีที่เพื่อนๆแบบหนักเกิน100กิโลอย่างเงี้ยเราคิดง่ายๆเลยกินโปรตีนตามน้ำหนักเราเลย100กิโลเราก็กินโปรตีน100กรัมนะครับอันนี้คือสูตรง่ายๆเลยเพราะว่าเรานะครับไม่ได้มีกล้ามเนื้อหนักถึง100กิโลเรามีไขมันนะครับไขมันมันไม่ต้องการที่จะ feed โปรตีนไปเพื่อให้มันเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับยังไงก็กินไม่ต้องแบบเพิ่มเข้าไปอีกนะ 2.2 หรือว่า 1.7 แบบผมนะครับถ้าเพิ่งเริ่มมาเล่นแล้วเพื่อนๆที่ดูคลิปผมนะครับมีความเชื่อผิดๆแบบไหนบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะครับสามารถแม่งตอบว่าดูช่องเฮียนี่แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ
ได้ยัง
ได้แล้วเออ